PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเนื้อหาจากเอกสารที่เราได้รับมานะคะ ในหัวข้อปฏิวัติการค้นคว้ายาบทบาทการวิเคราะห์ขั้นสูงค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ คำถามแรกเลยนะคะ การปฏิวัติที่ว่าเนี่ยมันส่งผลยังไงกับการค้นพบยาใหม่ๆบ้างคะ แล้วไอ้ที่เรียกว่าการวิเคราะห์ขั้นสูงเนี่ยมันเข้ามาเปลี่ยนกระบวนการเดิมๆได้ยังไง
ครับ คือคำว่าการวิเคราะห์ขั้นสูง ถ้าพูดในบริบทนี้นะครับ มันก็คือการใช้เทคนิคทางคอมพิวเตอร์ สถิติที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย เพื่อ จัดการแล้วก็ตีความข้อมูล ข้อมูลมันเยอะมากครับ ในกระบวนการวิจัยยาเนี่ย ทั้งข้อมูลพันธุกรรมผลทดลองทางคลินิก หรือข้อมูลจากคลังสารเคมีใหญ่ๆอะครับ เป้าหมายหลักๆ ก็คือการมองหารูปแบบ หรือ ความสัมพันธ์ หรือบางทีเป็นสัญญาณเล็ก ๆ ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งมันอาจจะซับซ้อนเกินกว่า คนเราหรือวิธีการวิเคราะห์แบบเดิมๆ จะจับได้นะครับ
ที่ชัดๆ เลยก็คือการระบุเป้าหมายยา หรือ target identification ครับ แต่เดิมเนี่ยการจะหาว่าโปรตีนตัวไหนหรือยีนตัวไหนในร่างกายที่มันเกี่ยวข้องกับโรค จริง ๆ จังๆ เนี่ยโอ้โห ใช้เวลาเยอะทรัพยากรก็เยอะมากครับ การวิเคราะห์ขั้นสูงเนี่ยมันประมวลข้อมูลชีวภาพมหาศาลได้เลย เช่น ข้อมูลการแสดงออกของยีน โครงสร้างโปรตีนเพื่อชี้เป้าหมายยาที่มีแววว่าจะเกี่ยวข้องกับโรคได้แม่นขึ้น เร็วขึ้นเยอะครับ มันก็ช่วยลดขั้นตอนทดลองในแล็บที่ไม่จำเป็นลงไปได้พอสมควรเลย
เข้าใจแล้วค่ะเหมือนมีเครื่องมือช่วยสแกนหาตัวผู้ต้องสงสัยหลักก่อน แทนที่จะต้องไปไล่เช็คทั้งหมด
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ แล้วก็อีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การคัดกรองแล้วก็ออกแบบสารประกอบหรือ compound screening กับ design คือพอเราได้เป้าหมายยาแล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องหาสารเคมีที่จะไปจับกับเป้าหมายนั้น การวิเคราะห์ขั้นสูงเนี่ยสามารถสร้างแบบจำลองในคอมพิวเตอร์ทำนายคุณสมบัติของสารประกอบเป็นล้านๆตัวได้เลย ว่าตัวไหนน่าจะมีฤทธิ์ทางยา หรืออาจจะมีพิษ โดยที่เรายังไม่ต้องไปสังเคราะห์จริง ๆ ทั้งหมด อันนี้ช่วยเร่งกระบวนการจากสารที่แค่น่าสนใจหรือฮิตไปสู่ตัวที่เป็นสารต้นแบบยาหรือ lead ได้เร็วขึ้นมาก ๆ ครับ
ฟังดูแล้วเหมือนช่วยลดทั้งเวลาทั้งค่าใช้จ่าย ในขั้นตอนต้นๆ ได้เยอะมากๆ เลยนะคะ แล้วก็กับการทดลองในคนล่ะคะ พวก clinical trials มีบทบาทไหมคะ
มีครับ มีส่วนช่วยในเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพของการทดลองทางคลินิก หรือ clinical trial optimization ครับ คือการวิเคราะห์ข้อมูลจากผู้ป่วยเนี่ย เช่น ข้อมูลพันธุกรรม หรือพวก biomarkers อื่น ๆ นะครับ มันช่วยให้เราออกแบบการทดลองได้ดีขึ้น เช่น การคัดเลือกกลุ่มผู้ป่วยที่น่าจะตอบสนองต่อยาได้ดีที่สุด หรือบางทีอาจจะใช้แบบจำลองทำนายความเป็นไปได้เลยว่า การทดลองนี้น่าจะสำเร็จหรือล้มเหลวตั้งแต่เนิ่นๆ ซึ่งมันก็ช่วยให้เราตัดสินใจหรือจัดสรรทรัพยากรได้ดีขึ้นเยอะครับ
สรุปก็คือการวิเคราะห์ขั้นสูงนี่ไม่ใช่แค่เครื่องมือเสริมแล้วนะคะ แต่เหมือนเป็น แกนหลักใหม่ที่เข้ามาช่วยเพิ่มทั้งความเร็ว ความแม่นยำ ประสิทธิภาพ ตลอดกระบวนการค้นพบยาเลย ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่การได้ยาใหม่ๆ ที่ตรงจุดกับโรคมากขึ้น แล้วก็อาจจะถึงมือผู้ป่วยได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ จริง ๆ คือศักยภาพในการเชื่อมโยงข้อมูลที่มันหลากหลายซับซ้อน แล้วก็มีจำนวนมหาศาลมาก ๆ เข้าด้วยกันครับ ความสามารถในการมองเห็นภาพรวมจากข้อมูล ทั้งทางชีววิทยา เคมี แล้วก็ทางคลินิกเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจในกลไกโรค หรือการค้นพบวิธีรักษารูปแบบใหม่ ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยก็ได้ครับ และถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนะครับ ผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่ในห้องแลบนะครับ มันส่งผลต่อระบบสาธารณสุขโดยรวมเลย การเข้าถึงยาใหม่ ๆ ที่อาจจะเร็วขึ้น ต้นทุนการพัฒนาที่อาจจะลดลง ซึ่งสุดท้ายมันก็อาจจะส่งผลต่อเศรษฐศาสตร์ของอุตสาหกรรมยา แล้วก็คุณภาพชีวิตของผู้คนด้วยครับ
ก็ต้องใช้ความระมัดระวังสูงมากอย่างการค้นคว้ายาเนี่ยให้มันเร็วขึ้นด้วยพลังของการวิเคราะห์ข้อมูลแบบนี้ มันอาจจะนำมาซึ่งความท้าทายใหม่ๆ หรือปัญหาที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงในมิติอื่นๆ ตามมาด้วยหรือเปล่าคะ เช่นการจัดการข้อมูลที่มันมหาศาลมากๆ หรือการตีความผลที่ซับซ้อนมากๆ ประเด็นนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณากันต่อไปนะคะ